สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนวันนี้มาเจอกับช่องทาง Tong kun ครับ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox ใน map 4King นะครับ เราเล่นเป็น อินแล้ววะ อินอาชีวศึกษานะครับ มาเรามาเลือกเลยกันเอามาเลยไปบอลเลย โอ้ยอินสู้สู้ไปแล้วอินเนี่ย อายุ90เลยเนี่ยไปอินสู้ อินตาย ไปเพื่อนไปอินสู้ตาย อินสู้ตายมาเลย อินสู้ตาย ไปบอลไปบอลไปบอล มาเลยอินสู้อยู่แล้ว อินไม่ยอมแพ้ ใช่ไหมทุกคน อิน นั่นน่าบุระชนใช่ไหมหรือชื่น ชื่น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 เฮ้ยอินโดอินล่วงเว้ย มาแน่จริงก็มา นี่คอมเก่า ตายดิมึง มาแล้วครับมามามา อินเฉยๆอ้าว เฮ้ย ไม่ไหว คิดอะไรวะไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวตายเลย ไปเลย มีด้านยา นี่อะไรมีด้านยา ไม่มีคมแฝก มีตัดหญ้าเปล่า ไหนมีตัดหญ้าดูแล้ว มา อินจะเอาอย่างเดียวเว้ยมา มาเลย มาครับพี่ ครับพี่เจอกูแน่ครับพี่ เห็นไม่ได้กี่คนวะ กูจะกดดูกระเป๋าทำไม เยอะอยู่ อินอาชีวศึกษาเยอะเยอะ เออเพื่อนโดนลุม ช่วยเพื่อนช่วย ไม่รอดวะมันจะไม่รอด เลือกไม่รอดไม่รอดจริงไม่รอดจริง ดูก่อน ยินโอ้ยินเยอะ เทคโนโลยีประชาชน ก็เยอะ ปูและผลเยอะอยู่ กนกเอ้ย เด็กบ้านเยอะ ตำรวจไม่มี กินเยอะกว่าเพื่อนตอนนี้โหไปไหนหมดวะ ไปตีโรงเรียนไหนอยู่ ไม่อยู่โรงเรียนมันในหมดวะ น่าจะอยู่ที่ เดี๋ยวเช็คกัน น่าจะไปอยู่ที่เนี่ย ไข่ของป้วนเปลี่ยนหน้าโรงเรียน จะไปโบกมลนพล มันจากไหนวะ เห็นรอบแล้ว ไม่ใส่เสื้อลงไม่ใส่เสื้ออีก ลุมมัน อยู่ไปไหนอยู่ไปไหน จัดขึ้นเกมเหรอ ขึ้นอ้าวขึ้นกูขึ้นไม่ได้ ในคอมแน่เลย มันลงมาเพื่อนเอามันลงมา เจอกู แตก ใช่บ้าของมึงฮะ ไอสัตว์เป็นคน โดนซะมึงโดนแตกสวยสวย ไล่ไล่ไล่ไม่จะบอกฟุตมาไม่เล่น4King เนี่ย มาเลยมา มา มาเลยมาเลย ไม่กลัวกลัวไม่กลัว มา นี่จะไปคลิปสั้นๆนะครับทุกคน เรายังไม่ลงคลิปจริงจังทีเราจะเน้น live stream นะทุกคนมาเราเลยมาทำคลิปให้ดูก่อน นะครับ มา เฮ้ย พล เพื่อนช่วยเพื่อน ลุมันลุมันลุมัน เออแตก กูโดน กูโดนกูตาย ตายอีกแล้วไปดีกว่าสุดขอบฟ้า ใส่แว่น เฮ้ย มาเลย เดี๋ยวไปแล้ว มันไปรวมไหนกันวะเด็กอิน ไอ้นี่บูรณพลไม่มาปนเป็นนะโรงเรียนกูหลายรอบแล้ว มาหลายรอบแล้ว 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 มีดแรง มีดแรงแล้วเก๋า กูมาเบสบอล มัน สวย มีดคมแฝกก็ไม่ตึง บูรณพลไปทางไหนวะ นี่ เด็กอินแม่งเต็มโรงเรียนเลย มา มา มาเจอเด็กอิน เข้ามาเลย เข้ามา เจอเด็กอิน ไล่ ไล่ไป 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 ตามอยู่ ตามอยู่ มา มาดิ มา มา โอ้ย เหี้ย โดน มา มา แตก เพื่อน แตก แตกครับเพ่ เอ้ย ต้องรีบไป มันหนุกกูอยู่เลย รีบไป ต้องรีบไป ต้องรีบ ต้องรีบไปทุกคน กำลังสนุกเลย มีคมแฝก จะมีคมแฝก มีแต่จ้า มีแต่จ้า เอ้า มีแต่จ้าก็มีแต่จ้า มีดายา ดายา เหี้ย มีดายา มีดายา อิน มันก็เล่นแต่อินตอนเนี้ย เดี๋ยวค่อยมารีวิวทีหลังนะ ไอ้นี่บูรณชนอีกแล้ว บูรณพล มึงจะไปไหน มึงมาปนเปื้อนโรงเรียนกู กูไม่ยอม ไล่มันดิ ถิ่นกู ไปไหน ที่โรงเรียนกู ใช่ไหม เอา ไม่ใช่ ล่อกูมาที่ไหนเนี่ย ร้านค้า ร้านค้า <laughs> ไอ้มึงล่อกูมา มาดิ พวกกูเยอะกว่า พวกกูเยอะกว่า พวกกูเก๋ากว่า โดนไปดิ เฮ้ย ยังมีอีกตัว เฮ้ย มันต่อยกู มันต่อยกู นี่มันเขตบูรณชนนี่หว่า เด็กบ้านไอ้สัตว์ ไม่ใช่บูรณชน เด็กบ้านเก่าเหรอฮะ เด็กบ้าน เฮ้ย มึงตีใคร ตีชื่น ไม่ใช่ชื่น บูรณพล ไอ้สัตว์ อยากเห็นมันชื่อตลอดเลย จะไปไหน จะไปไหน เฮ้ย จะไปนั่งกับมันทำไม ว้าย เหยื่อกู โอ้ มันนั่งกับมีดคมเฟก ไม่เอา ไม่ตาย ไม่รอด สวยเพื่อน มา สวย กูตาย กูรอด ไอ้เหี้ยนี่ โอ้ย มีคมเฟก มีคมเฟก หรือคาตานะ คาตานะ สวย เพียงรอด สวย คาตานะ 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 คาตานะแรง แต่ก็สู้มีดสั้นได้ยาไม่ได้ ได้ยา คาตานะมันตีไวอะ ดาเมจมันก็ใช้ได้ เด็กอินหายไปไหนหมดวะ ดูตั้งเยอะ โอ้โห ดู โคตรเยอะ น่าจะไปอยู่ที่อื่นกันอยู่ เฮ้ย ดูมัน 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 สวย เล่นแม่ง เล่นแม่งเลย อินเยอะกว่า อินเยอะกว่า อินไม่กลัว สวย สวย เหี้ย มันเล่นกู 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 มันเล่นกูครับเพื่อน มันเล่นกู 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 เอามัน เอามันครับพี่ เอามัน ได้ มันยังไง มันก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับทุกคน วันนี้ใครที่กำลังดูช่องผมอยู่ณตอนนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปหน้าผมจะมาลงอีกยาวๆนะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปลวกๆให้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ